นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงอึ่งอ่างหนึ่งสองสามอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปวดคำเด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ๋ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างชักแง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 ก เข้าที่ค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้ยยังไม่ดังเลยหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนปหนึ่งหนึ่งสองสาม
เขียนได้ใน3 เดือนเราทำได้เราทำได้เราทำได้เย้
โอเค เรามาดูนะคะ ดูกิจกรรมที่ 6นักเรียนดูตามครูเลยนะคะ นักเรียนฟังครูให้เข้าใจก่อนครูจะอธิบายให้ฟังแล้วเราค่อยทำไปกิจกรรมนะคะ โอเคนะคะ กิจกรรมที่ 6
กิจกรรมที่ 6
อ่านดังๆกิจกรรมที่ 6
กิจกรรมที่ 6
จุดประสงค์
จุดประสงค์
เอามือวางบนโต๊ะลูกจุดประสงค์
จุดประสงค์
อ่านและเขียนสะกดคำ
อ่านและเขียนสะกดคำ
ที่ประสมสระเออ
ที่ผสมสระเออ
มีตัวสะกดได้ถูกต้อง
มีตัวสะกดได้ถูกต้อง
คำชี้แจง
คำชี้แจง
เติมคำที่ประสมสระเออ
เติมคำที่ผสมสระเออ
มีตัวสะกด
มีตัวสะกด
ลงในช่องสี่เหลี่ยม
ลงในช่องสี่เหลี่ยม
ให้เป็นคำ
ให้เป็นคำ
ที่มีความหมาย
ที่มีความหมาย
ตรงกับภาพ
ตรงกับภาพ
และอ่านสะกดคำ
และอ่านสะกดคำ
เงยหน้าขึ้น สตางค์เคี้ยวอะไรคะ เคี้ยวอะไรคะ
หมากฝรั่ง
อ๋อเดี๋ยวสตางค์ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะลูกค่ะ มาเร็วๆค่ะมานี่มานี่ลูกค่ะ เดี๋ยวไปคายหมากฝรั่งทิ้งนะลูกนะคนเก่งของแม่นะเร็วๆนะคะ เดี๋ยวรอสตางค์สตางค์สตางค์ค่ะสตางค์มาทางนี้ลูกไปทางนี้ ไปทางนี้ใกล้ๆนี้ป่าหญ้านะลูกนะเร็วๆค่ะ เอาทีนี้นักเรียนมาดูแต่ละคำครูกำหนดคำมาให้กี่คำคะ 5 คำคำที่ 1อ่านตามครูนะคะเตอเตอเตอมาเติม อ่านดังๆเตอเตอเตอมาเติม เดอเดอเดินเดิน เตอเชอเชอเดอเชอ เตอเตอเตยเตย เปอเปอเปิดเปิด เร็วๆค่ะลูกขาสวัสดีค่ะไปลูกไป โอเคนะคะนักเรียนขาเวลาเรียนหนังสือไม่เคี้ยวหมากฝรั่งนะลูกนะ นะลูกนะโอเคนะลูกโอเคอ่ะอ่านตามครูก่อนเตอเตอเติมมาเติม เดิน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  อ่านดังๆเชอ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  เตอเตอเตยเตย เปอเปอเปิดเปิด คำว่าเตยผสมสระอะไรคะ สระอะไรคะเตอเตอเตยเตย เตยสระอะไรคะ สระเออเอ๊ะทำไมไม่มีสระอีล่ะ มียอยักษ์สะกดปั๊บสระอีหายไปเลย นะเราจำว่าคำที่ผสมสระเออเมื่อมีมาตราแม่เกยก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยเมื่อมีตัวสะกด มาตราแม่เกย สระอีจะหายไปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ทีนี้เขาจะให้เรานำคำเนี่ย ไปเติมลงในภาพครูเด็กเปิดขึ้นไปเลยค่ะครูเด็กขา ดูตัวอย่างก่อน ตอวัวตัว วางดินสอตอวัวตัว อยอายาหยางอหยางยางไม่เอกยาง เฮ้ย เดี๋ยวอยอาหยา อยอาหยา ยางอหยาง ยางไม่เอกยาง ตัวอย่าง อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ เงยหน้าขึ้นอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ ดังดังอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ อยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่พอเอเพอเพิงงอเพิง อยู่เพิง อยู่เพิง อันนี้ก็คือรูปภาพแม่ค้าเขานั่งอยู่ใต้อยู่ในเพิงนะคะเพิงที่เป็นเพิงหมาแงนที่เรา ขายของหรือว่านั่งพักผ่อนเข้าใจไหมคะ นักเรียนดูต่อไปค่ะคุณเด็กค่ะเปิดขึ้นค่ะ ทีนี้นักเรียนดูอันนี้เป็นภาพอะไรคะ
ภาพเดิน
นักเรียนกำลังเดินใช่ไหม เอ๊ะการเดินนี่เขาเดินเป็นไง
เดินเป็นแถว
เป็นระเบียบไหมลูก
เป็นระเบียบ
ถ้าเป็นระเบียบคำที่กำหนดมาให้อ่านว่าอะไรคะ นี่อ่านตรงนี้ก่อนค่ะ อ่านดังๆค่ะ เราควรจะเติมคำว่าอะไรลงไปในแถว
เดิน
อะไรคะ เดิน อันนี้เป็นสระอะไรคะ เงยหน้าขึ้นตรงนี้เราจะเขียนสระเอ ตัวนี้เป็นตัว ดอเด็กใช่ไหม แล้วข้างบนเป็นสระอะไร สระอีแล้วตัวสะกดเป็นอะไรคะ คุณนิษฐาหมุนลงมาให้ครูมันดูค่ะ ไหนตรงไหนคือคำว่าเดินคะ ตัวนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ลอกตัวนี้ลงไปเลยค่ะลอกลงไปในช่องเลยนะคะคุณนิษฐาเปิดขึ้นไปเลยค่ะ เปิดขึ้นไปเลยพอค่ะตรงนี้ช่องแรกคือใส่สระเอสระเอครูบอกว่าให้เขียนจากไหนไปไหนคะ
จากหัวไปหาง
เก่งมากเขียนสระเอลงไปเสร็จหรือยังคะสระเอ ตรงช่องนี้เขียนตัวอะไรคะ
พยัญชนะ
พยัญชนะต้นคือตัวอะไร
ดอ
ดอเด็กอันนี้สระอีตัวนี้ ใครเสร็จแล้วชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาดังๆชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ใส่เอวไปมา
ยักไหล่ใส่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวา
แล้วเรามาโอ้โหเก่งมากเลย เสร็จหรือยังคะข้อหนึ่ง อ่านพร้อมกันเดินเดินเดินมาเดิน ถอยแถวแถวว่าแถว เดิน เดินแถวต่อไปข้อสองค่ะ มาดูข้อสองดูภาพนี้ ดูภาพนี้ครูกำลังทำอะไร
ครูกำลังหยิบตุ๊กตา
ถือตุ๊กตาขึ้นมาเป็นการ
เล่นกับอนุบาล
เราเรียกเดี๋ยวอ่านตัวนี้ก่อนหออูหูหูนะหุ่นหุ่นไม่เอกหุ่น อันนี้คงจะเป็นคำว่าอะไร
หุ่นตุ๊กตา
อะไรอยู่ข้างหน้า ไม่หันมาดูที่คุณเล็กหมุนมาดูที่คะ เป็นคำว่าอะไรควรจะไปอยู่ข้างหน้า คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรที่ควรจะไปอยู่ข้างหน้าหุ่นเป็นคำว่าอะไรดี เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะคะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำว่า เตอเตอเตอ มีคำว่าเติมมีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรคะ กระโดดค่ะดอเดอเดอนอเดิน มีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรคะ จอเชอเชอรอเชอ แล้วมีคำว่าอะไรอีก ตอเตอเตยอเตยแล้วมีคำว่าอะไรอีก อะไรคะ อ้าวเงยหน้าขึ้นค่ะ ทีนี้ นักเรียนดูเราใช้คำอะไรไปแล้ว5คำเนี่ยเราใช้คำไหนไป เรา ตัดกากบาททิ้งเลยต่อไป คำที่อยู่ข้างหน้าคำว่าหุ่นที่ยกขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอะไรเนี่ยเราเรียกว่าอะไรมาดูสี่คำเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรหุ่น เติมหุ่นเชิดหุ่นเตยหุ่นเปิดหุ่นอะไรถูก
เปิดหุ่น
ฮะ
เปิดหุ่น
เอาเปิดหุ่นเหรอ เธอคิดว่าควรจะเป็นทำอะไรทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
ออกกำลังกาย
ไม่ให้เติมเนี่ยสี่คำเนี่ยจะเป็นคำว่าอะไรดี
เอาเติม
เติมหุ่นเชิดหุ่นเตยหุ่นเปิดหุ่น อะไร
เติม
คำว่าอะไร
เติม
เติมหุ่นเติมก็คือนำมาเพิ่มแต่อันนี้เขาไม่ได้นำมาเพิ่มเลยนะคะ
เปิด
เตยก็คือเกี่ยวกับใบเตย
ใบเตย
ใบเตยมารวมหุ่นเหรอคะเอาคิดสิควรจะเป็นคำอะไรที่อยู่ข้างหน้าคำว่าหุ่น ฮะ
เปิดหุ่น
เขาได้เปิดออกไหม เปิดตอนไหนคะจากรูปภาพเป็นยังไงครูเขายก ขึ้น
เขาใส่แล้วเขาก็
คำว่ายกขึ้นคือ ยกขึ้นให้นักเรียนดูเราจะเป็นคำว่าอะไรสี่คำเนี้ย
เติม
เติมก็คือนำมาเติมแต่ครูไม่ได้เติมเลยนะคะจากภาพ
เปิดหุ่น
เปิดก็คือเปิดให้กว้างออกเขาไม่ได้เปิดเลยนะคะ อะไรเอา อะไรคะ
เชิดหุ่น
ดังๆค่ะ
เชิดหุ่น
อย่าให้หมดทุกตัวเลยใช่ไหม คำว่าเชิดนักเรียนดูคำว่าเชิด เชิด เชิดก็คือ ชูเชิดชูเชิดขึ้นมาให้นักเรียนเห็นชัดๆเข้าใจไหมคะ เชิดหุ่นก็คือยกหุ่นขึ้นมาโชว์ให้นักเรียนดูเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
แล้วมันจะเป็นเติมหุ่นเตยหุ่นเปิดหุ่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ข้างหน้าหุ่น
เชิดหุ่น
สะกดคำว่าเชิดพร้อมกัน
เชิด
นี่คำนี้ลอกลงไปเลยค่ะเจอเชิดเชิดเชิดเข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
เข้าใจนะคะช่องแรกเป็นอะไรคะ
สระเอ
ช่องแรกจะเป็นสระเอใช่ไหมคะ ตรงกลางนี้เป็นตัวอะไรคะ
ชอช้าง
ชอช้างตัวสะกดใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นสระเอใช่ไหม ตรงกลางเป็นอะไรคะ ชอช้างข้างบนเป็นสระ
อี
ตัวสะกดคือดอ
เด็ก
ให้เสร็จแล้วยกมือ ดัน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  ดันดันดัน มาดูข้อ3 ใบอะไรนะ
ใบเตย
อ้าวดูเราใช้ไปแล้วสองคำไหนเตยคำไหน
เตย
ไหนคำไหน
เตย
คำนี้ใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วทำไมไม่มีสระอีล่ะ
เพราะไม่มียอยักษ์
ตัวสะกดยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ
แม่เตย
แม่เกยตัวนี้นะคะตอเตอเตยอเตย เขียนลงไปเลยค่ะ มีสระอีไหมข้อนี้
ไม่มี
ใครเข้าใจแล้วยกมือค่ะ โอเคง่ายไหมลูก
ไม่
เราใช้ไปแล้วสามคำกากบาทออกเลยค่ะทีนี้เหลือตัวเลือกแค่สองคำเอาดูข้อต่อไปเลยค่ะ เอาอ่านว่าอะไรคะบอยใบ
บอย
บอยใบ
บอย
เตอเตอเตยเตย
เตยเตยเตย
ใบเตยเอาคำต่อไปแทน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 อ้าว อะไรคะ เดี๋ยวเขาให้คำว่าน้ำมา ทีนี้ตัวเลือกเรามีแค่สองตัวคือคำว่าเติมกับคำว่าเปิด เดี๋ยว หยุด ใครบอกว่าใช้คำว่าเติมยกมือ เอามือลงมีใครบอกคำว่าเปิดน้ำไหม บอกไว้ตัวเองหน่อยให้ดังๆ เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนตัวนี้ลงไปนะคะเติมมาเติม เก่งมากเลย เขียนให้สวยนะลูกนะ เขียนให้สวยนะใครเข้าใจแล้วยกมือ กากบาทเลยค่ะเหลือกี่ตัวทีนี้
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว ต่อเติมมาเติมดูบนกระดานค่ะดูคำที่เขากำหนดให้ค่ะ เติมอะไรสะกดคำว่าเติมน้ำดังๆ สะกดคำว่าเติมน้ำไม่ต้องลากเสียงเติมเติมมาเติมนอนนำนำไม่โทน้ำเติมน้ำดังๆค่ะเติมเติมนอนนำนำไม่โทน้ำเติมเติมมาเติมนอนนำนำไม่โทน้ำเติมน้ำดังๆค่ะเติมเติมเติมมาเติม เอาคำต่อไปแทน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  อะไรคะ คุณเล็กขาดึงลงมาค่ะ คุณเล็กขาดึงลงมาค่ะโอเคค่ะ อะไรคะ เปิดอะไรคะ เปิดตู้เย็นเปิดตู้เปิดสะกดยังไงคะ เหลือตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
เขียนลงไปค่ะใครเสร็จแล้วยกมือ ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายมากเล ค่ะ ค่ะก็เป็นนวัตกรรมที่คุณครูอำพันธ์ตุลากันสร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ใน3 เดือนนะคะ อันนี้เป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ การอ่านและเขียนคำที่ประสม สร ะเออค่ะ ที่คุณครูเป็นนวัตกรรมที่คุณครูสร้างและพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ สร้างสรรค์พัฒนาสื่อนวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ